สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ต้องจับตาดูนะคะ เป็นเรื่องของคณะกรรมการจัดงานค่ะ การประชุมสุดยอด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกนะคะ หรือว่า คอป ยี่สิบเก้า ค่ะ เขาได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะคะ หลังมีการเปิดตัวคณะกรรมการชายทั้งหมด ยี่สิบแปด คนค่ะ โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเลย
อ่า เขาเรียกว่า
เออไม่มีได้ไงอ่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเลือกหรือเปล่า
เออ
มีการเลือกเฉพาะด้านหรือเปล่านะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เกิดว่าเรื่องนี้ครับเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเปิดตัวทางคณะกรรมการจัดงานประชุมสุดยอดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกหรือ ครอป ยี่สิบเก้า นะครับจำนวน ยี่สิบแปด คนครับ โดยเป็นเจ้าหน้าที่ชายทั้งหมดเลย ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นที่อาเซอร์ไบจันในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยกลุ่มนะฮะ She Change Climate เนี่ยกลุ่มองค์กรที่มีเป้าหมายสนับสนุนผู้หญิงและไม่แบ่งแยกทางขออภัยครับ ไม่แบ่งแยกทางเพศนะครับ
ค่ะ
และรับผิดชอบในการเจรจาประชุมขอบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะระบุนะครับว่าการเปิดตัวคณะกรรมการขอบ ยี่สิบเก้า เนี่ยขาดความหลากหลายทางเพศอย่างมากครับ เมื่อเทียบกับการประชุมสุดยอดด้านสภาพภูมิอากาศของขอบ ยี่สิบแปด ที่จัดขึ้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ที่มีตัวแทนผู้หญิงมากถึงร้อยละหกสิบสามครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เองทางกลุ่มนะฮะของ She Change Climate เองก็ยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นของความเท่าเทียมทางเพศนะครับ ในเรื่องของการจัดการความท้าทายด้านสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาระดับโลกครับ และจึงไม่ควรได้รับการแก้ไขโดยประชากรเพียงครึ่งหนึ่งของโลกเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับข้อกำหนดแล้วนะฮะในภารกิจระดับโลกเนี่ยผู้แทนในการเข้าร่วมเจรจาเรื่องสภาพภูมิอากาศจะต้องมีตัวแทนผู้หญิงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ เพื่อให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศ ทั้งในเรื่องระดับสูงสุดทั้งในปัจจุบันและอนาคตด้วยครับ
อ่า อันนี้ต้องเรียกร้องสิทธินิดนึงค่ะ
อ่าครับ
ผู้หญิงก็ทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชายนะ
ครับ
ไม่บอกว่าเก่งกว่านะ ไม่ได้ เดี๋ยว
จริงๆก็หลายคนเก่งกว่าเก่งกว่าเยอะฮะ
โดนเรียกร้องอีก อ๋อค่ะ
ครับ
อ่ะ